ใสได้สูญเสียนะครับคุณสมานต้นใสไป ภรรยาลูกเต้าเหล่าหลานก็ได้ว่าไร้วิญญาณ มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลาอเนกประสงค์วัดหัวเวียงนี้คืนนี้เป็นคืนที่สามแล้วนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นอุทิศให้กับอุทิศวิญญาณ ของคุณสมานต้นใสซึ่งได้ร่วงรับและเป็นการไปสู่ปรโลกหน้า อย่างมีมันครับ ขอประทานลง อนุโมทนารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลการทำบุญทักษิณานุปทานกิจในขณะ ได้โปรดนำข่าวสารการกุศลการทำบุญทักษิณานุปทานกิจอันนี้ไปบอกไปกล่าวหรือกับอุทิศวิญญาณของคุณสมานต้นใสเนะสังฆังปูเชมิข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ด้วยสักการะนี้อะระหังสัมมังนาสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมาปราสิพร้อมกันนะครับมะยังพันเตวิสุงวิสุปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิศีลานิยาจามาตาติยัมปิมา
นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อทินนาทานาเว สุมิชาจาราเวรมณี สิกขาปะทังทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
สมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาปทานาเวรมณี
สุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุในวันนี้มูจะเป็นองค์เทศนาโปรดพ่อแม่พี่น้องศรัทธาธรรมบุญทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องทั้งอุทิศคือกับอุทิศดวงวิญญาณของคุณสมานต้นใสซึ่งได้ล่วงลับดับเป็นขันไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปฏิรุอัตตสัมมาปณิธิเอตัมมังคารมุตตมัน ติ ขอ เจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน อธิบดีสงฆ์วัดหัวเวียง ที่านุเถระ ขอเจริญพรศรัทธา ญาติโยมเจ้าภาพเพื่อฉลองศรัทธาของผู้ที่เป็นเจ้าภาพประการหนึ่ง เพื่อ อุทิศบุญกุศล แก่ดวงจิตวิญญาณวันนี้ท่านทั้งหลาย หมายมีผู้ที่เป็นเจ้าภาพ เบื้องต้นประกอบด้วยครอบครัวต้นใส อันมีภรรยาลูกหลาน และญาติ เจ้าภาพคณะที่หนึ่งพระเดชพระคุณพระญาณวีรากร ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้าอาวาสวัดภูเวียง คณะที่สองอสมและชุมชนดอนเจดีย์ คณะที่สามกลุ่มรัก พัฒนาแม่ฮ่องสอน คณะที่สี่เพื่อนร่วมรุ่นคุณอรุณต้นใสปีศูนย์หก โรงเรียนห้องสอนศึกษา ท่านทั้งหลาย ที่ได้กล่าวนามมานี้ ได้ปรารภ เอาความตาย คือการจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ของคุณโยม สมานต้นใส ซึ่งได้ถึงแก่มรณกรรมไปแล้วนั้น เป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญกองบารกุศล เพื่ออุทิศบุญกุศลที่ได้กระทำบำเพ็ญให้แก่ดวงจิตดวงวิญญาณของท่าน ในการทำบุญ อุทิศให้ผู้ตาย โดยทั่วไปเรียกว่างานศพ ศพแปลว่าข้าม ข้ามจากสภาวะหนึ่งไปสู่สภาวะหนึ่ง หรือข้ามจากภพหนึ่งไปสู่ภพหนึ่ง ภพที่ผ่านมาคือเป็นมนุษย์ ภพต่อไป ก็จะได้ไปเกิด ไปผุดไปเกิด ตามคุณงามความดีที่ได้กระทำบำเพ็ญไว้ในชาติ ที่ผ่านมา การทำบุญอุทิศกุศลให้ผู้ตาย ท่านบอกว่า เป็นไปอยู่ในสอง แนวทางสองประการด้วยกัน ประการที่หนึ่ง เมื่อมีผู้ล่วงลับไปทำบุญอุทิศให้ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นลูกหญิงลูกชายเป็นลูกเป็นหลาน ท่านบอกว่าท่านเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงท่านต่อ ประการที่สองช่วยทำกิจการงานของท่าน ประการที่สามดำรงวงศกุล ประการที่สี่ประพฤติตนให้เป็นผู้เหมาะสมสมควรได้รับทรัพย์มรดก ประการที่ห้า เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศให้ ในขณะนี้ท่านทั้งหลาย ได้ปฏิบัติตาม ข้อที่ห้าคือทำบุญอุทิศให้เมื่อท่านล่วงลับไป อีกประการหนึ่ง คือ ทำบุญไปตามประเพณีโดยเฉพาะเป็นพุทธศาสนิกชน นับถือพระพุทธศาสนา ทำบุญอุทิศให้เป็นการตอบแทนบุญคุณ เพราะในขณะที่มีชีวิตบุคคลเรา อยู่ร่วมกัน ไม่ได้อยู่คนเดียว อยู่เป็นครอบครัว เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติพี่น้อง แล้วได้สร้างคุณงามความดีผูกพันไว้ต่อกันและกัน เมื่อล่วงลับไปจึงทำบุญอุทิศให้ แม้จะรู้ว่า บุคคลคนนั้นในขณะที่มีชีวิตสร้างแต่คุณงามความดี เมื่อล่วงลับตายไปแม้ไม่มีใครทำบุญอุทิศให้ ก็จะได้รับ จะไปผุดไปเกิด ในภพภูมิที่ดีต่อไปเพราะสร้างคุณงามความดีไว้เป็นส่วนตัวส่วนตนอยู่แล้ว
สาธุ อ่านะครับ อ่าภรรยาของท่านพยานวีรากรนะครับหลวงปู่พยานวี
สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กุศล ธรรมาอกุศล ธรรมา อัพยากตาธรรมากตเม ธรรมากุศลายสมิงเทตังอุปันนังโหติโสมนัสสะ ญาณสัมปยุตตังรูปารัมมนังวายังยังวาปนาราปัตสมิงสมัยเย โสโหติอัสมุปันนาอโรปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา สังขาราขันโทวิญญาณ ขันโท กาถกตโม
ครับแล้วก็ท่านพยากรณ์แห่งครับแห่งอันหนึ่งเออนั่นนะครับ ต่อไปขอเรียนเชิญคุณ เจ เอาแล้วก็ยกผ้าเฉพาะผ้านะครับอธิษฐานเสียแล้วก็เอาทอดรับซอง
เอาวางพร้อมๆกันดินี่ วางขวางนี่ วางขวางเออนั่นแหละ
เออวางของเออ
เออ เออนั่นแหละเออได้วางกันนะ
เออนั่น เอาละเอาน้ำยาไป
เอากราบ
นะครับ เอาละยกเอาซองวางบนผ้าเนาะที่นั้นนะ วางผ้า
วางบนผ้านั่นเลย
เออนั่นนะครับ
เออนั่นแหละ
หนึ่งครั้ง
ยกมือสองพร้อมกัน
อ่าหนึ่งครั้งพร้อมกันยกเอาเฉพาะซองวางที่ในที่ที่ที่ซ้อนกันนั้นนะครับ
ยกสองครั้ง
อ่าแล้วเอา นี่ไปนะครับ
แล้วเอาน้ำยาไปด้วย แล้วเชิญไปนั่ง
ยกเอาซองกับสวยดอก ท ลงไปบนผ้านะครับ แล้วเอาน้ำหยาดไปโรยนอก เดี๋ยวไปนั่งสักอย่างนะคุณเนอเดี๋ยวฟังยาถึงพระสงฆ์พิจารณาบางสกุลก่อนนอก
สุโข อนิจจวัตสังขาราอุปัฏฐวยธัมมิโน หาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิ มเนโชติรโส ยถา ตรายโย สุขีติคายุโกภวสัพพิวิวัจจันตุสัพพโรโค วินาสตุมาเตภวัตวันตราย